มีคนคิดถึงคุณมาก เขาอยากติดต่ออยากพูดคุยกับคุณค่ะ คนคนนี้เขามีความในใจบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะสารภาพกับคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่คุณเคยปิดกั้นนะคะ ความรู้สึกกันอยู่หรือเปล่านะคะ คู่รักนะ นะคะคู่รักที่มีประเด็นหรือเปล่านะคะ คนคนนั้นแอบส่องแอบมองแอบดูคุณนะคะ เขาบอกว่า เขามีเรื่องอยากจะพูดคุยกับคุณนะคะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมาก เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่าเขาคนนั้นคนที่คิดถึงคุณมากนะคะเขาต้องการติดต่อนะคะต้องการพูดคุยกับคุณเขาเป็นใครกันนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนนาเลิฟนะคะพลังงานวันนี้เป็นของคุณหรือไม่นะคะ ถ้าคุณรู้สึกนะคะอยากฟังหัวข้อรู้สึกหัวข้อมันโดนใจ พลังงานนี้นะอาจจะตรงกับคุณก็ได้นะ นะคะเขาคนนั้นเป็นใคร เป็นพลังงานของ Queen of Pentacles ค่ะ คนคนนั้นเป็นคน น่าจะเป็นคนรักเก่าของคุณนะ พลังงานของเขาลักษณะตัวตนของเขานะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เก็บเงินเก่งนะคะ มีฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินพอสมควรค่ะ ชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะคะ ในเรื่องของการ ใช้ชีวิต มีหน้าตาทางสังคม มีผู้คนรู้จักนะคะเป็นนักธุรกิจได้ เป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูงก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานของ Eight of Cup พลังงานของเขาเป็นคนค่อนข้างจิตใจดีเหมือนกันนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะจิตใจดีและใจดีมากๆผู้คนนะคะชอบเข้าหา ดูไพ่ใบต่อไป พลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของ King of Wands ค่ะคนคนนี้เก่งในเรื่องของการทำงานนะคะ เก่งในเรื่องของการทำงาน เก่งในเรื่องของการติดต่อประสานงานการพูดคุย วางแผนเกี่ยวกับธุรกิจการงานได้ดีมากๆนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่เขาคนนี้นะคะจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ มีเปอร์เซ็นต์ว่าเขานะคะจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่สูง เป็นคนที่มีทักษะทางการพูดที่ดี มีผู้คนรู้จักเยอะ และเป็นพลังงานของคนที่นะคะอยากเข้าหาเขาเยอะเหมือนกันนะ Ten of Pentacles เป็นนักวางแผนนะคะ เป็นคนที่บริหารจัดการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเงินเก่งมากๆ อาจจะทำงานหาเงินตั้งแต่เด็กๆนะ คนคนนี้หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ The Moon แต่เป็นคนเครียดค่ะนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ได้ลัคนาราศีมีนได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เก็บความเครียดวิตกกังวล ไม่ค่อยเปิดเผยนะ ความรู้สึกให้ใครได้รู้ การแสดงออกของเขาเป็นคนที่มั่นคงทางด้านฐานะหน้าที่ทางการงานการเงิน เป็นคนอุปนิสัยใจคอดีนะคะ เป็นคนที่วางแผนอนาคตได้ชีวิตที่ดีมากๆ มีคนอยากเข้าหา มีคนนะคะต้องการเข้าใกล้เขา การแสดงออกของเขาค่อนข้าง friendly คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ friendly คนหนึ่งเลย แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เครียดวิตกกังวล มีความคิดมาก มีความคิดเยอะนะคะ เขาเลือกที่จะแสดงออกในมุมที่สดใสประมาณเนี้ยแต่เก็บกดเป็นพลังงานของคนที่เก็บกดมีอะไรไม่ค่อยพูดนะคะนี่คือพลังงานตัวตนของเขานะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็น The Magician นะคะ คุณก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถทำงานอะไรได้หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เป็นนักพูดได้นะเป็นคนที่มีทักษะเกี่ยวกับเรื่องคำพูด การสื่อสารนี่ยกนิ้วให้กับคุณเลยนะคะ พูดดี การสื่อสารดี แล้วเก่งทำงานอะไรหลาย ๆ อย่างได้ในเวลาเดียวกัน Eight of Pentacles พลังงานของคนที่จะได้โชคใหญ่ทรัพย์ใหญ่เลยนะ พลังงานของคุณเนี่ย คำพูดของคุณจะทำให้คุณได้โชค คำพูดของคุณจะทำให้คุณได้ทรัพย์นะคะ จะมีโอกาสได้งานใหม่ได้เงินก้อนนะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ถ้าคุณบอกว่าคุณปรารถนาในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะเจอคน รักแบบสายเปย์อย่างนี้ด้วยนะ พลังงานไพ่ไปต่อไป Five of Pentacles โอ้ตอนนี้นะคะแม่หมอ หนูจะรวยไหมขัดสนเรื่องเงินอยู่แล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ บางคนบอกว่าเออมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน บางคนบอกว่าทุกข์ใจค่ะแม่หมอโดดเดี่ยวเดียวดายอยากมีคู่อยากมีคนเข้ามาจีบเหงามากๆ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ พลังงานของคุณกำลังจะดึงดูดรักที่ดีคนที่ดีคู่รักสายเปย์นะคะ ไพ่ใบต่อไป Ten of Cups อยากมีครอบครัวที่ดีนะ เป็นคนที่มีความอบอุ่น คุณนะคะเป็นคนที่แบบว่ามีจิตใจที่ดีมากๆนะแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนเก่งและเป็นคนที่มีจิตใจดีคนหนึ่งเลยแหละ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ รักใครรักจริงนะ แต่ถ้าเจอรักที่มันหักหลังหรือรักที่มันไม่ค่อยซื่อสัตย์อย่างเงี้ย ก็ขอนะคะครองความโสดได้อยู่คนเดียวดีกว่าอย่างนี้ไหมนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน พลังงานของนะคะ Five of Swords อุ้ยคุณถูกทรยศหักหลังเรื่องความรักมานะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่แบบว่าถูกทรยศหักหลังเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคุณเป็นคนที่รักใครแล้วทุ่มเทให้กับเขาหมดใจ ทุ่มเทให้แบบว่าไม่เผื่อใจเจ็บเลยนะคะ ไม่ได้ คิดเลยนะ ว่าคนคนนั้นเขาจะทรยศหักหลังคุณนะคะ แต่ใดๆ คุณก็หันกลับมารักตัวเองได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณและดูความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะ Knight of Swords มีปัญหากัน เป็นคนที่คุณเคยมีปัญหา เคยมีประเด็นนะเคยทะเลาะกันด้วยค่ะ Seven of Wands น่าจะเป็นความรักนะที่มีมากกว่า คุณและเขาPage of Swords ความขัดแย้ง Three of Wands เป็นรักที่มีสามคน นะคะ แล้วก็ Six of Wands พลังงานของคุณนะคะ และเขาสถานการณ์ที่ผ่านมา น่าจะเป็นพลังงานของคนที่มีความรักที่มากกว่าสองคนอย่างแน่นอนนะคะ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์อื่นนะคะ แล้วดึงคุณเขามีความสัมพันธ์ของเขาอยู่แล้ว มีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์ หรือคุณนี่แหละเป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วเขาก็ดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามา มันทำให้ความรักของคุณกับเขาตอนนี้เวลาเนี้ยมันยังหาจุดลงตัวไม่ได้นะเขา อาจจะยังไม่เลือกหรือ คุณไม่แน่ใจนะว่าเขาตัดความสัมพันธ์กับอีกฝั่งหนึ่งแล้วหรือยังประมาณนี้ไหมนะพลังงานวันนี้คนคนนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณเขามีคำตอบให้กับคุณนะ เขามีคำตอบให้กับคุณถ้าคุณอยากรู้นะคะว่าความสัมพันธ์ที่มันมีกันอยู่3คนเนี้ย เขาจะเลือกใคร นะคะความสัมพันธ์ที่มันพลุงพลัง เขาจะทุ่มเทที่ใคร มันมีคำตอบอยู่ในไพ่สำรับนี้อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูความคิดความรู้สึกของเขาถ้าคุณรู้สึกว่านะพลังงานของเขาและคุณค่อนข้างตรงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงไม่ใช่นะคะขอให้คุณเลื่อนผ่านได้เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะฟังแล้วมีความสุขเท่านั้นเรามาดูความคิดความรู้สึกของเขาตอนนี้เวลานี้นะคะและความเป็นตัวตนของเขาตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาทำอะไรอยู่นะคะแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร X of Wands ค่ะ เหมือนคนคนนี้จะได้คำตอบแล้วนะ เขาหาคำตอบได้แล้วนะถ้าเป็นความรักนะคะที่มันมีคุณและคนอื่นเข้ามาไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดคนคนนี้มีคำตอบให้คุณแล้วเขาต้องการที่จะสื่อสารต้องการที่จะพูดคุยกับคุณค่ะเขามีธงในใจเขาเลือกได้แล้วนะคะ เขาเป็น Queen of Pentacles เขาเป็น King of Wands ฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินเขาดีมีหน้าที่มีหน้าตาทางสังคมค่อนข้างดีก็อาจจะเป็นนะคะแรงดึงดูดให้ใครอยากเข้าหาเขาเยอะแยะนะคะอยากให้ใครครอบครองเขาประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะคบกันอยู่ดีๆมีคนนะคะเข้ามา อาจจะเข้ามาในรูปแบบของการติดต่อประสานงานนะคะใช้งานในการบังหน้าตีสนิทแล้วคุณรู้สึกไม่ชอบไม่สบายใจ อาจจะไม่ถึงความสัมพันธ์ชนิดว่าเขาไปลงเอยมีความสัมพันธ์ทางกายทางใจกันก็ได้แต่คนคนนี้นะ คนของเขาคนที่เข้ามาเขาอาจจะ ตีสนิทเกินไปจนคุณไม่สามารถที่จะนะรับพฤติกรรมแบบนี้ได้ใช้งานเป็นข้ออ้างในการเข้าหาคนของคุณนะคะใช้งานเป็นข้ออ้างชวนคุณของคนไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ประมาณนี้นะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจที่เขาต้องทำงานกับคนคนนั้นหรืออยู่ใกล้กับคนคนนั้นคุณรู้สึกไม่สบายใจ นะคนคนนี้เขามีคำตอบนะเขาจัดการปัญหาของเขาได้ เขามีนะการสื่อสารคำตอบที่น่าจะโดนใจคุณเลยแหละนะคะ พลังงานของ Knight of Wands ค่ะเขาเลือกที่จะไปต่อกับคุณค่ะ คนคนนี้เขาเลือกที่จะไปต่อกับคุณนะคะโดดเด่นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ เขาน่าจะเลือกได้นะถ้าคุณรู้สึกว่า คุณไม่สบายใจที่เขาจะต้องคุยกับคนคนนี้ มันมีเซนส์ถ้าเป็นคุณผู้หญิงจะมีเซนส์เลยนะว่าคนคนนี้เขาหาคนของเราแบบไม่ปกติ นะคะคนคนนี้เข้าหาแฟนของเราแบบเรารู้ได้อะว่าเขาคิดยังไงกับแฟนของเราคุณอาจจะรู้สึกแล้วคุณอาจจะบอกคนของคุณว่าคุณไม่สบายใจ นะคะไม่สบายใจให้คนของคุณคบคุยกับคนคนนี้ มันอาจจะเป็นการยื่นข้อเสนอที่ทำให้เขาขัดผลประโยชน์ทางด้านการงานมนุษยสัมพันธ์นะคะหรือวงสังคมของเขาก็ได้แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้ชั่งใจแล้วนะเขาเลือกคุณค่ะ นะคะเขาเลือกที่จะเดินต่อไปกับคุณ เขาอาจจะเปลี่ยนหน้าที่นะคะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนบุคลากร เปลี่ยนทีมในการประสานงาน เพื่อที่จะไม่ให้ชิดใกล้คนที่คุณนะคะไม่โอเคแล้วอะนะเขาจะถอยห่าง เขาจะทำตามคำขอของคุณ เขาจะทำทุกอย่างนะคะ ให้คุณรู้สึกสบายใจ นี่คือคำตอบของเขาอะนะ Queen of Pentacles คนคนนี้เขาบอกว่าเขาคิดถึงใจคุณค่ะนะคะเขาคิดถึงใจคุณ เขาคิดถึงความรู้สึกของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาไม่แคร์ความรู้สึกของคุณเลย เขาแคร์นะคะเขากำลังหาวิธีนะหาวิธีจัดการปัญหา หาวิธีที่แบบเขาหาวิธีที่จะประนีประนอมนะก่อให้เกิดความขัดแย้งน้อยที่สุด คนที่เขานะเข้ามาติดพันคนของคุณ เขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าแฟนของคุณ เป็นลูกค้าโปรเจกต์ใหญ่ เป็นลูกค้ารายใหญ่ เป็นเพื่อนของเพื่อนที่สนิท เป็นน้องของเพื่อน เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะแตกหักได้ในทันที มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่แคร์คุณ เขาแคร์อีกฝ่ายหนึ่ง เอาใจอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป ใดๆคนคนนี้นะเขาพยายามรักษาใจทุกฝ่ายแม้กระทั่งคุณด้วย และคุณก็เป็นที่หนึ่งที่เขาอยากที่จะดูแลและรักษาน้ำใจคุณนะถ้าเขามีความสัมพันธ์อื่นที่คลุมเครือเช่นนี้ แล้วคุณนะคะหวาดระแวง บางคนเขาแค่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะกับคนคนนั้น แต่บางคนอาจจะนะคะสถานการณ์บางอย่างพาไปทำให้ความสัมพันธ์มันเลยเถิด คุณอาจจะไปจับได้นะคะเขาเลือกความสบายใจของคุณ เขาเลือกที่จะมีคุณนะคะแล้วเขาก็กำลังจัดการปัญหาของเขาอยู่นะคนคนนี้ถามว่าเขามีความเด็ดขาดไหมเขามีความเด็ดขาดมากขึ้น และการจัดการของเขาในครั้งนี้เป็นไปทิศทางที่ดีเกี่ยวกับคุณอย่างแน่นอนนะคะเป็นไปดั่งที่ใจของคุณคิด พลังงานของ Three of Swords นะคะพลังงานของความรักความเจ็บปวดความรักที่เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกอะทำให้คุณรู้สึกว่าเขานอกใจคุณเขาไปมีคนอื่นเขามีความรักแบบอื่น หรือถ้าเขานะคะตกกระไดพลอยโจรเนาะโดนฝั่งนั้นมัดมือชกอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วทำให้ความรักของคุณมันมีปัญหา เขากำลังนะคะจัดการกับปัญหาที่เขาก้าวเข้าไปดึงเข้ามาประมาณนี้นะคะเขาจะจัดการปัญหาและจบความเจ็บปวดเนี้ยเพราะเขายังต้องการที่จะมีคุณนะคะเขาบอกว่าเขาแคร์ความรู้สึกของคุณเขาแคร์ความคิดของคุณเขาแคร์ทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะถ้าช่วงนี้เวลานี้เขารู้สึกว่าเขาเงียบเขานิ่งนะเขายังไม่ติดต่อยังไม่ให้คำตอบอย่าเพิ่งไปเร่งเร้าอย่าเพิ่งไปเร่งรักเขานะคะอย่าเพิ่งไปกดดันเขาปล่อยให้เขานะคะทำหน้าที่ของเขาได้อย่างเต็มที่เลยถ้าเขารักคุณเขาจะทำหน้าที่นะคะทุกอย่างอ่ะเพื่อที่จะกลับมานะคะให้คุณได้สบายอกสบายใจนะในความสัมพันธ์ของคุณและเขามันต้องไปต่อด้วยความสบายใจแต่ถ้าเขายังจัดการไม่ได้อ่ะเหมือนที่แม่หมอบอกความสัมพันธ์อีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่เข้ามาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยากในเรื่องของการตัดความสัมพันธ์ธุรกิจการงานความสัมพันธ์แบบญาติพี่น้องแนะนำหรือความสัมพันธ์แบบนะคะญาติญาติเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ The Star เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะ มีเสน่ห์นั่นแหละ มีคนเข้าหาเขาเยอะ เสน่ห์ของเขาอ่ะมันอาจจะทำให้คนหมายปองเขาที่แม่หมอบอก แต่ยังไงในใจของเขาอะนะ ก็ยังมีคุณอยู่เนาะ บางทีความสนิท นะบางทีคุณกับเขาอะมันอยู่ห่างไกลกัน บางทีความสนิทอะมันก็ทำให้คุณไม่เชื่อใจ น้องที่ทำงานพี่ที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานอะไรประมาณเนี้ยนะลูกค้าคนสนิท น้องสาวเพื่อนพี่สาวเพื่อนคนสนิทอย่างเงี้ย พี่ชายเพื่อนประมาณเนี้ยนะคะน้องชายเพื่อนประมาณเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจนะคะถ้าเขายังอยู่ตรงจุดนั้นมีความสัมพันธ์แบบนั้นอยู่เขากำลังจัดการปัญหาและความสัมพันธ์นะคะแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ Knight of Pentacles ค่ะคุณเป็นคนที่ทรงคุณค่ามากที่สุดในความรู้สึกในความคิดของเขานะคะคุณเป็นคนที่เขารักอ่ะเป็นคนที่เขาคิดถึงเป็นคนเดียวที่เขาอยากจะบอกรักนะความสัมพันธ์อื่นที่คุณระแวงนะว่าเขาอาจจะไปทำดีกับคนอื่นเหมือนคุณไหมแม่หมอมองว่าพลังงานของเขาเป็นคนที่นิ่งมากๆนะ ถ้าเขาทำดีกับคุณเขาจะทำดีกับคุณเพียงคนเดียวเขาจะเอาใจกับคุณที่สุดเพียงคนเดียวยอมคุณเพียงคนเดียวค่ะเพราะคุณเป็นคนเดียวที่มีอิทธิพลต่อความคิดและความรู้สึกของเขา คนอื่นอาจจะเป็นฝ่ายที่เขาหาเอาใจเขามากๆก็ได้นะจนทำให้เขารู้สึกเคว้เขว คำแนะนำที่แม่หมออยากจะบอกคุณเพิ่มเติมถ้าคุณยังไม่อยากเสียคนคนนี้ไป ถ้าคุณรักเขาถ้าเขาทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเขามีเพียงคุณเขารักเพียงคุณแล้วเขาพร้อมที่จะมีคุณไปในอนาคตสิ่งหนึ่งที่แม่หมออยากจะบอกให้คุณทำนะก็คือการเข้าอกเข้าใจเขาบ้างเอาใจเขาเอาใจเขาใส่ใจเรา บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่นะเก่งมากอะเก่งจนคุณแบบไม่ง้อเขาทำอะไรได้ทุกๆอย่าง จนเขารู้สึกว่าเขายังไม่มีความสำคัญพอสำหรับคุณ คุณอะมีความสำคัญสำหรับเขาในตอนนี้มากๆแต่สิ่งที่เขาคิดและระแวงแล้วเขารู้สึกเจ็บปวดน่ะ เขายังมีความสำคัญต่อคุณบ้างไหม นะคุณอาจจะไม่เก้าเหรียญเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกเลย คุณอาจจะบอกเขาอยู่เสมอว่านะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินที่มั่นคงหรืออาจจะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีกว่าเขานะหรือคุณมีฐานะไม่เทียบเท่าเขาหรอกแต่คุณก็อยู่ได้คุณเก่งเกินไปประมาณนี้เขายังคิดอยู่ว่านะ ถ้าบทเศร้าอ่ะ คุณอ่ะเล่นบทเศร้าไม่เก่งคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเล่นบทเศร้าที่กินขาดมากกว่าคุณ นะคะอย่างนี้ก็ได้จนทำให้เขารู้สึกว่า ใครกันแน่ที่ต้องการเขามากกว่า แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้กลับมาถามใจตัวเองว่าเขาต้องการใคร เขาไม่ได้อยากรู้ละว่าใครต้องการเขามากกว่าถ้าเขาต้องการใครเขาจะทำตามเสียงของหัวใจของเขานั่นก็คือคุณ การตัดสินใจของเขาในครั้งนี้ก็คือเขาถามตัวเองว่าเขาต้องการใคร เขารักใครเขาคิดถึงใครอยู่นะตอนนี้เวลานี้ถ้าการที่ความรักมีปัญหาแยกกันอยู่แล้วเงียบ เขาใช้เวลานี้นะคะในการเข้าใจตัวของเขาเองด้วยนะ เมื่อเขาเข้าใจในตัวของเขาแล้วนะคะเขาก็ เลือกคุณอยากกลับเข้ามาเป็นคนที่ดีให้กับคุณนะก็ขอให้คุณถ้าคุณรักแล้วคุณให้อภัยแล้วคุณอยากเริ่มต้นใหม่คุณก็ต้องปรับพฤติกรรมบางอย่างของคุณนะคะถ้าเป็นผู้หญิงอ่อนแอบ้างก็ได้นะคะอย่างน้อยๆนะคะไม่ต้องทำเองทุกอย่างพลังงานของคุณนี่เก่งทำเองทุกอย่างได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นซ่อมบางคนซ่อมรถเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทำกับข้าวได้เย็บผ้าเป็นเนี่ยนะคะอะไรที่แบบว่าลองทำให้เป็นดูบ้างให้เขาดูแลเราบ้างได้ไหมพลังงานของคุณดูแลตัวเองได้คุณเก่งมากๆจนทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขายังสำคัญกับคุณอยู่หรือเปล่าอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกต่อคุณแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอีกอ่ะก็คือเขาอะขาดคุณไม่ได้อ่ะในใจเขามันรักคุณนะต่อให้คุณไม่แคร์ไม่แยแสเขาแต่เขาแคร์คุณนะเขาแยแสคุณนะวันนี้ตอนนี้เลยเขาคิดถึงคุณค่ะ พลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะ Queen of Wands คุณมีเสน่ห์มากๆคุณคือดอกไม้กลางใจเขามากๆเลยนะคุณมีเสน่ห์ค่ะคุณทำให้เขาหลงรักหลงไหลคุณเป็นคนเดียวอะนะคะที่ทำให้เขาคิดถึงได้ พลังงานของเขานะคะเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีการแต่งตัวดี รูปลักษณ์รูปกายดีการพูดคุยเป็นคนที่พูดคุยเข้าใจกันง่ายนะคะ การใช้ชีวิตไปด้วยกันอะมันเป็นการที่ไม่ต้องพยายามถ้าเป็นไปในทิศทางเดียวกับคุณอะนะมันไม่ต้องพยายามนะเพราะคุณเป็นคนที่บริหารจัดการทุกอย่างได้เก่งนะคะคุณจัดการปัญหางานนอกบ้านงานในบ้านได้เก่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เช่นกัน นะคะลักษณะของคุณอ่ะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงสิ่งนี้แหละนะคะเขาอาจจะเกรงใจคุณมากๆก็ได้บางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในใจเขาเขาก็เลยเก็บไว้ไม่กล้าพูดพลังงานของเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างวิตกกังวลนะเป็นคนคิดมากด้วย แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะคะ Eight of Pentacles คนคนนี้เขาอยากที่จะขอโอกาสกับคุณค่ะนะเขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์สร้างโอกาสนะคะสร้างอนาคตไปกับคุณ คนคนนี้เขาเลือกคุณจากใจนะ จากความรู้สึกของเขา ถามว่าเพราะผลประโยชน์ด้วยไหม แม่หมอก็มองว่าอาจจะด้วยนะ อาจ จะเพราะผลประโยชน์ด้วยค่ะ King of Swords นะคนคนนี้เขาจะมีการ take action มีการติดต่อมีการพูดคุยกับคุณในเร็วๆนี้ เมื่อเขาได้คำตอบที่หัวใจเขา นะถามหาคำตอบที่มันออกมาจากหัวใจและความรู้สึกเขาพอเขาได้คำตอบนั้นแล้วสิ่งที่เขาจะทำก็คือลงมือ take action นะในการเข้าหาคุณให้เร็วที่สุดค่ะ คิดถึงนะคะคนคนนี้คิดถึงคุณมากๆอยากที่จะบอกความในใจอยากสารภาพความในใจที่เขาอะค่ะ มีอยู่อยากให้คุณได้รู้ค่ะ อยากจะบอกข่าวนี้กับคุณจะเป็นข่าวดีกับคุณหรือเปล่า นะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะคิดไปเองหรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่านะความคิดมันเป็นจริงก็ช่าง แต่ใดๆคนคนนี้นะคะเขาเลือกคุณค่ะ ถ้าคุณยังรอคำตอบจากเขานะคะเขาไม่ปล่อยให้คุณรอนาน นะเขาไม่ปล่อยให้เขาเจ็บปวดอยู่อย่างนี้นานหรอก มันเป็นพลังงานของนะคะ Nine of Swords มันขึ้นกับพลังงานของสามดาบนะความเจ็บปวดมันทำให้เขาร้อนรนเหมือนกันนะ ถ้าคุณรู้สึกเจ็บปวด คนคนนี้ก็อยากที่จะกลับเข้ามานะ รักษาแผลใจให้คุณได้อย่างรวดเร็ว อยากให้คำตอบที่ทำให้คุณกับเขานะเขาอยากให้คุณได้รู้คำตอบที่ทำให้คุณกับเขามีความสุขมากๆ ปัญหาที่มันพัวพันอยู่ความสัมพันธ์ที่มันเข้ามา ครูอยากจะถามแม่หมอว่าความสัมพันธ์นั้นมันจบหรือยังคะแม่หมอเขาจัดการได้แล้วหรือยังนะจากพลังงานหน้าไพ่เขาจัดการได้แล้วนะ เขาน่าจะเคลียร์ปัญหานะคะจะทำทุกอย่างให้คุณสบายใจอะอะไรที่คุณไม่สบายใจเขาจะแก้ที่ต้นเหตุ นะคะ ไม่มีคำว่าแก้ปลายเหตุหรือขายผ้าเอาหน้ารอดอะเขาจะแก้ที่ต้นเหตุที่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกระแวงแล้วก็สงสัยอีกเลย นะเขาจะมอบความสบายใจให้กับคุณด้วยนี่เป็นข่าวดีนะคะเป็นสิ่งที่เขาอยากที่จะบอกอยากที่จะให้คุณได้รับรู้มีความใจร้อนอยากบอกข่าวนี้กับคุณเร็วๆแล้วมาดูนะเขาทำไงต่อไปเนาะ Seven of Cups คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกหึงหวงคุณ นะในช่วงเวลาที่คุณหายหรือเงียบหายไปเนี่ย บางทีคุณก็นิ่งมากนะเขารู้สึกคุณนิ่งมากจนเขาคิดว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่าหรือคุณไม่ได้เสียใจหรือคุณไม่รอเขาแล้วอะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน ช่วยให้เขารู้สึกว่าการกระทำของคุณความนิ่งของคุณนะมันทำให้เขากระตือรือร้นและเร่งรีบ ที่จัดการปัญหามากขึ้น ถ้าคุณไปกดดันเขา นะคะเอาคำตอบเดี๋ยวนี้เอาพรุ่งนี้เอาวันนี้เลิกได้หรือยังถ้าคุณจิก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 เขาอยู่ตลอดเวลา ถ้าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์นั้นจริงๆอ่ะ เขาจะรู้สึกแบบโอ้นะคะไม่คุณไม่ใช่ความสบายใจคุณไม่ใช่ safe zone แล้วอะ ถึงแม้ความสัมพันธ์นั้นมันจะเป็นจริงนะคะแต่ใดคุณอาจจะแบบกดดันเขาอะนะจนทำให้เขาไม่มีสติหรือว่าไม่มีแนวทางในการแก้ปัญหาอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าคุณแบบ คุณกดดันเขาอะเขาจะยิ่งตีตัวออกห่าง คุณเข้าใจไหมถ้าคุณนิ่งตามพลังงานหน้าไพ่เนี่ย นะคะ Queen of Wands อะกับ Knight of Pentacles เนี่ยบอกว่าคุณนิ่งมากๆนะความนิ่งของคุณมันทำให้เขาเกรงกลัวเกรงใจทำให้เขากลัวแบบคุณมีคนอื่นหรือเปล่า ทำไมไม่ถาม ทำไมไม่เร่งรัดอะไรประมาณเนี้ยนะคะยิ่งคุณนิ่งมากเท่าไหร่เขายิ่งกลัวกลัวความคิดของคุณกลัวเสียคุณไปด้วยนะคะ แม่หมอจะแนะนำเพิ่มเติมนะความนิ่งอ่ะมันสยบทุกอย่างเลยนะ ความนิ่งมันจะทำให้มันเห็นผลบางสิ่งบางอย่างเร็วขึ้นด้วย การที่คุณไปจี้หรือไป คาดคั้นเค้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะมันจะทำให้เขายิ่งแบบ ทำอะไรช้าตัดสินใจช้าด้วยความลนลานด้วยความไม่รอบคอบผิดพลาดปัญหาที่มันควรจะจบมันก็อาจจะยังไม่จบเร็วในวันนี้ก็ได้นะคะเร็วๆแบบนี้ก็ได้ ถ้าคุณนิ่งคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะทำงานของคุณต่อไปสร้างเงินสร้างโอกาสสร้างงานนะคะปัญหาของเขาอะให้เขาจัดการนะคะต่อให้ใจมันคิดถึงนะคะแต่ถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วอะนะจักรวาลก็เหวี่ยงคุณแล้วเขากลับมาอย่างแน่นอนเนาะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ พลังงานของ Six of Cups กลับมาหาคุณค่ะ กลับมาหาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้จัดการปัญหาได้อย่างแน่นอนค่ะนะเขาจะจัดการปัญหาและกลับมาหาคุณในเร็ววันนี้ เร็วสุดอาจจะใน6ชั่วโมงที่คุณดูคลิปนี้จบก็ได้นะ6วัน6สัปดาห์ไม่เกิน6เดือนค่ะ พลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะ Knight of Cups ค่ะ ขอให้คุณอยู่แบบสบายสบายใจอยู่แบบสวยๆหล่อๆได้เลยนะคะ ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนที่ก่อปัญหา คุณก็นะคะอยู่ในพื้นที่ของคุณยังมีความสุข ใครที่ไปก่อก็ต้องไปแก้นะคะพลังงานของ Five of Wands เขากำลังเดินเกมอยู่ค่ะนะคะ ปัญหาชีวิตของเขาคลี่คลายลงไปเยอะมากๆ เหลืออยู่ปัญหาเดียวที่เขามีอยู่นะตอนนี้เวลานี้ คือการเข้าหาคุณนี่แหละเขากลัวในเรื่องของการทะเลาะกลัวในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้ด้วยนะคะ เขาจะพยายามกลับเข้ามารู้สึกว่าทำให้คุณสบายอกสบายใจอ่ะเขาไม่อยากทะเลาะไม่อยากมีปัญหากับคุณเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ King of Wands คนคนนี้นะคะ ตั้งใจละ ตั้งใจจริงๆนะคะเขาจะมีการ take action เข้าหาคุณ The Hierophant ตื่นรู้รู้ได้ค่ะรู้ใจของตัวเองนะตามที่แม่หมอบอกนะ เลข6เกี่ยวกับคุณและเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของไพ่นะคะ oracle ขององค์พ่อพิฆเนศอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมนะ นะคะ เรามาเช็คพลังงานจากไพ่ oracle ขององค์พระพิฆเนศนะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมไหม แต่การ take action มานะการเคลียร์ปัญหาได้จบจบจริง นะคะ จบจริง แล้วมาดูการ take action ของเขา ที่จะทำกับคุณต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร โอ้เขาบอกว่านะคะ เขาก็ลำใยสถานการณ์ณตอนนี้เวลานี้เหมือนกันนะปัญหาที่คุณกับเขามีอ่ะมันก็สร้างความวุ่นวายนะคะสร้างความรำคาญใจกับเขาเหมือนกันนะ นะคะเขาบอกว่าเขาอยากดูแลคุณนะคะอยากอยู่ดูแลกันซึ่งกันและกันนะคุณเป็น The Empress คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาคุณเท่านั้นที่ทำให้เขามีแรงใจอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งรำคาญเขานะเขาจะกลับมานะคะ พลังงานไพ่ใบต่อไปบอกว่านะคะเขาเก็บความทรงจำดีๆนะคะกับคุณและเขาไว้เสมอค่ะเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆความสุขที่คุณและเขานะคะมีอยู่ร่วมกันมันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอะนะคะจะจัดการปัญหาให้เร็วขึ้นคุณก็เป็นหนึ่งแรงบันดาลใจนะคะคือแรงผลักดันความนิ่งความเงียบของคุณมันก็ยังเป็นแรงผลักดันให้เขาอะค่ะรีบเร่งจัดการปัญหาชีวิตอย่างแน่นอนคนคนนี้เขาแอบเซฟรูปคุณเอาไว้ด้วยนะ พลังงานของนะคะการจัดการปัญหาค่ะนะคะเขาจะจัดการปัญหาทุกอย่างที่คุณรู้สึกแค้นเคืองใจอะนะคะเขาจะจัดการให้มันจบสิ้นอย่างแน่นอน พลังงานของเสียดายคนคนนี้เฝ้ามองคุณแล้วเสียดายร้องไห้นะเขาร้องไห้นะเสียน้ำตานะคนคนนี้นะคะในวันที่ไม่มีคุณนะคุณทำให้เขาคุณเป็นคนเดียวอะนะที่ทำให้เขาร้องไห้ได้แล้วทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณบอกว่าคุณไม่ทำอะไรให้เขาร้องไห้เลยเขาทำตัวเองนะใช่นะคะเขาทำตัวเองพอวันที่จะเสียคุณไปแล้วกลับจะมาร้องไห้เสียดายคุณอย่างนี้หรอใช่ไหม พลังงานของนะคะเสียความรู้สึกเศร้าที่คนคนนี้เศร้ามากๆเลยนะคิดถึงคุณนะคะแล้วเศร้ามากๆเลยอะอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะเขาทนต่อความคิดถึงความเศร้านะคะการเสียดายอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วเขาไม่อยากที่จะแบบ ทำอะไรที่มันแข็งข้อกับคุณแล้วอะนะคะคนคนนี้กลับมาเพื่อยอมคุณโดยเฉพาะเลยนะ เป็นพลังงานของนะคะคนคนนี้เขากลับมานะคะเพื่อที่จะสร้างสิ่งดีๆสร้างสิ่งที่สวยงามกับคุณต่อไปจากนี้อย่างแน่นอนค่ะนะคะสำนึกผิดแล้วก็รับรู้ได้นะคะ ชำระล้างเปลี่ยนแปลงตัวตนค่ะนะคะเขาไม่ได้เป็นคนคนเก่าละเป็นคนที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณเป็นคนที่นะคะเข้าใจความรู้สึกของคุณด้วยค่ะ เป็นพลังงานของการปรับเปลี่ยนนะเขากำลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะตัวเองอยู่นะตอนนี้เวลานี้นะรอเขาก่อนเขาจะกลับมาในเวอร์ชันที่ดีอย่างแน่นอน คิดถึงมากๆนะคะ คิดถึงจนป่วยเลย นะคิดถึงจนป่วยกายอะป่วยใจไม่พอป่วยกายด้วยนะเพราะความคิดถึงคุณเขาอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้เขาพยายามนะที่จะทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้มันจบแล้วกลับเข้ามานะคะมีเพียงแค่คุณและเขาอะนะคะเขาจะกลับมาหาคุณในเร็วๆนี้นะมาเคาะประตูถึงหน้าบ้านคุณเลยก็ได้นะคะนี่คือพลังงานนะจากไพ่พิคเนตที่อยากจะบอกคุณแล้วเรามาดูพลังงานนะคะจากไพ่ Unlock Your Heart Message ความในใจจากเขาถึงคุณถ้าเขาบอกคุณนะคะเป็นคำพูดได้จากผ่านไพ่ Unlock Your Heart Message เนี่ย เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ฉันต้องการเวลาทบทวนความสัมพันธ์ของเรานะคะเขาต้องการเวลาในระหว่างที่นิ่งเงียบเขาต้องการทบทวนความสัมพันธ์ของคุณและเขาฉันคิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับเห็นไหมเขาคิดถึงคุณมาก เขานอนไม่หลับนะคะคิดถึงมากนอนไม่หลับจนกระทั่งป่วยไข้เจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะคุณนะคุณมีอิทธิพลนะคุณมีอิทธิพลต่อเขาอย่างแน่นอนค่ะ คุณคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตฉันเขาบอกว่าคุณคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะคะคนที่รู้ใจตัวเองนั่นแหละนะคะคุณไม่รู้หรือว่าคุณคือทุกอย่างสำหรับฉัน คุณรู้หรือยังคะว่าคุณคือทุกอย่างสำหรับเขานะคะคุณสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะแล้วเขาก็ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะคะในระหว่างที่คุณกับเขานิ่งเงียบไปอะนะ คุณทำลายความเชื่อใจที่ฉันมีให้คุณนะคนคนนี้เขาก็หึงคุณเหมือนกันนะตอนนี้เวลาเนี้ย ฉันอยากให้คุณกลับมาฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะคะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะนะเรียกร้องความสนใจละนะคะรู้สึกทรมานใจนะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะให้เขาทุกข์ทรมานในวันที่ไม่มีคุณบ้างให้เขารู้นะคะว่าความคิดถึงมันเป็นยังไงในระหว่างนี้นะคะคุณก็บอกว่าหนูก็ทรมานใช่ย่อยค่ะแม่หมอนะคะ ใจแข็งเข้าไว้นะคะฉันเฝ้ามองคุณอยู่จากที่ไกลๆคนคนนั้นเขายังเฝ้ามองคุณอยู่ในที่ไกลๆเขาไม่เคยนะคะละสายตาจากคุณเลย อาจจะเป็นการแอบส่องแอบมองคุณทางสื่อโซเชียลออนไลน์แอบเลาะหน้าบ้านของคุณแอบเลาะที่ทำงานของคุณก็ได้นะคะ เขาก็หาวิธีสอดส่องหาวิธีเข้าหาคุณนะคะ มองคุณอยู่ตลอดเวลาในที่ของเขาในที่ไกลๆ ฉันรู้สึกโชคดีที่มีคุณอยู่ในชีวิตของฉัน เขารู้สึกโชคดีที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ช่วงเวลาที่คุณและเขาอยู่ด้วยกัน คือความโชคดีที่เขารู้สึกนะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ความหมายของรักแท้ เอากระจกมาส่องกลับด้านเลยค่ะ แม่หมอไม่ได้อ่านไพ่เกินไปนะคะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความหมายของรักแท้ นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้คุณเป็นคนเดียวที่เขารักนะคะ ความคิดถึงนะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่ารักคุณมากขึ้นนะคะคำตอบที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเขารักคุณนะ เขาเลือกคุณนะ ไม่ว่าจะมีใครที่ดีกว่าเข้ามา แต่คุณคือสเปคของเขา คุณคือคนเดียวที่เขานะจะสานสัมพันธ์ต่อ ขอบคุณที่ทำให้เขารู้จักคำว่ารักนะคะ นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณ ถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้ ขอให้คุณน้อมรับนะคะ กดไลค์กดแชร์ จ่ายค่าครูแม่หมอโดยการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ และพิมพ์คอมเมนต์ดีๆแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ การติดต่อดูดวงกับแม่หมอเฉพาะ ID เท่านั้น ไม่ต้องทัก Messenger รัวๆนะคะ เพราะว่าแม่หมอกับแอดมินไม่ได้ดูนะ เพราะว่า Messenger คนส่งมาเยอะมากๆนะคะ วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 100 ข้อความ มันเปิดไม่เห็นจริงๆ ถ้าคุณต้องการติดต่อดูดวงแล้วมีบุญสัมพันธ์กันจริงๆนะคะ แอดไลน์ด้านบนนะ นะคะแม้กระทั่งข้อความต่อๆก็แม่หมอกับแอดมินก็ไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะ ถ้ามีดวงสมพงษ์กัน มีดวงสัมพันธ์กัน เราคงได้ดูดวงด้วยกันอย่างแน่นอนนะคะ